ขอบคุณนะคะ ถ้าอร่อยเดี๋ยวมีเบอร์ข้างขวดโทรมาได้นะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่กินกับเอ่อข้าวหมกได้นะคะ ไก่ทอดเนี่ยจิ้มได้ พวกปิ้งย่างไก่ย่าง ลูกชิ้นอะไรพวกนี้ได้หมดเลยค่ะสามห้า
ได้แค่ไหนอ่ะ
หอมเจียวได้หลายเดือนแล้วค่ะสามเดือนสี่เดือนห้าเดือน อันนี้หมักใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ เวลาพี่จะทอดวันละหนึ่งสองชิ้นก็เอาออกมาทอดได้
อันนี้อันนี้สองขวดเนอะแล้วก็อันนี้สอง
อันนี้สอง
นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวใส่ถุงให้ อันนี้แปดสิบบาทค่ะ ตัวนี้เป็นหมักไก่ทอดหาดใหญ่หนึ่งซองหมักไก่ได้หนึ่งกิโลใส่เครื่องเทศเครื่องปรุงให้ครบแล้วค่ะไม่ต้องปรุงรสให้แล้วไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย
สี่นาทีสุดท้ายนะครับของในส่วนของนาทีทองนาที
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษให้ราคาพิเศษ ค่ะไก่ทอดหาดใหญ่
เดี๋ยวเพิ่งซื้อไปโอนไปแล้วนะคะเดี๋ยว
น้ำมะขามเปียกด้วยเจ้าหอมมะขามเปียก ค่ะ แบบคลุกนิดเดียว เป็นสำเร็จรูปแบบนี้ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วนะคะ น้ำจิ้มตัวนี้จะกินได้กับไก่ทอดกับข้าวหมกเลยค่ะ หวานใช่ไหมคะหวานหวานเปรี้ยวจะเป็นจะทำจากมะขามเปียก